ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย วันนี้ อุ้มบุญแชนแนล ขอเสนอในหัวข้อ ทำบุญให้ถูกหลักวิชา ท่านผู้ฟังครับ วัตถุประสงค์ของชีวิตคือ เกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง มิใช่เพื่อมาทำอย่างอื่น ใครทำความดีก็มีความสุขเป็นผล ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ส่วนผู้ที่ทำบาปอกุศลเอาไว้ ก็จะได้รับผลกรรมเสวยวิบากกรรมทุกข์ทรมาน บุญกุศลที่ทำไว้ไม่ได้หนีหายไปไหน แต่จะติดตามตัวเราไปเหมือนเงาตามตัว บาปกรรมที่ทำเอาไว้ก็เปรียบเสมือนล้อเกวียนที่หมุนตามบทขยี้รอยเท้าโค ไม่มีใครสามารถจะหลีกพ้นบาปกรรมที่ได้ทำเอาไว้ พระพุทธองค์จึงสอนให้ละชั่วก่อน แล้วก็ทำความดีด้วยกาย วาจา ใจ ทำจิตให้ผ่องใสอยู่เสมอ ให้ใจใส สะอาดบริสุทธิ์ จะได้พบที่พึ่งที่ระลึกภายใน คือพระรัตนตรัย กุลบุตร เมื่อหวนระลึกถึงอุปการะคุณที่ท่านทำแล้วในการก่อน ว่าคนโน้นได้ให้สิ่งของแก่เราแล้ว คนโน้นได้ทำอุปการะคุณแก่เราแล้ว ญาติมิตรและสหายได้ให้สิ่งของแก่เรา และได้ช่วยทำกิจของเราดังนี้ พึงให้ทักษิณาทานแก่เปรตทั้งหลาย ทักษิณาทานหมายถึงการทำบุญด้วยวัตถุสิ่งของแด่ภิกษุสงฆ์ แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้วายชนปรารถนามากที่สุด เพราะบุญนั้นจะตามส่งผลให้หมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว แม้ตกไปในอบาย หากมีบุญมากก็สามารถส่งผลให้หลุดพ้นจากความทุกข์ในอบายได้ หรือหากบังเกิดในสุคติภูมิอยู่แล้ว ก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ญาติเหล่านั้นก็จะได้เป็นเจ้าของสมบัติใหญ่ที่เราอุทิศไปให้ การทำบุญและการอุทิศส่วนกุศลแก่บุคคลผู้ละโลกไปแล้วจึงเป็นหน้าที่ของหมู่ญาติผู้ยังมีชีวิตอยู่ บางทีในสมัยที่ญาติของเรายังมีชีวิตอยู่เราอาจเห็นเขาใจดีคอยช่วยเหลือเราหลายอย่างแต่ก็ไม่ทราบว่าญาติของเราน่ะเคยประมาทพลาดพลั้งไปทำบาปอกุศลอะไรเอาไว้บ้างดวงบุญในตัวที่จะส่งผลให้ได้ไปบังเกิดในสุคติสวรรค์ก็ไม่ทราบว่ามีมากน้อยเพียงไร เพื่อความมั่นใจในการเดินทางไปสู่สัมปรายภพของหมู่ญาติหรือเมื่อนึกถึงคุณความดีของท่านเหล่านั้นก็ควรหาโอกาสทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติของเรา มีเรื่องเคยเกิดขึ้นในอดีตในกัป 92 แต่ภัทรกัปนี้ได้มีพระโอรส3พระองค์ ซึ่งเป็นพี่น้องกันมีความศรัทธาเลื่อมใส อยากจะทำบุญใหญ่ถวายสังฆทานตลอด3 เดือนกับพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปุสสะ พร้อมด้วยพระอรหันตสาวกเนื่องจากอยากได้บุญมากคือผู้ให้ก็บริสุทธิ์ผู้รับก็บริสุทธิ์บริสุทธิ์ทั้งทายกและปฏิคาหก สามพี่น้องจึงมอบหมายให้ขุนคลังเป็นผู้ดูแลการเบิกจ่ายเงินในการสร้างมหาทานบารมีส่วนพระโอรสก็พากันนุ่งขาวห่มขาวสมาทานศีลแปดพร้อมกับบุรุษ 1,000 คนได้พากันอุปัฏฐากพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ด้วยความเคารพ นายเสมียนเป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ได้ทำหน้าที่เป็นผู้จัดแจงมหาทานด้วยความเคารพ ท่านได้ชวนหมู่ญาติในชนบทพร้อมด้วยชาวบ้าน 11,000 คนมาช่วยกันทำอาหาร แต่เนื่องจากหมู่ญาติและชาวบ้านบางกลุ่มไม่ได้มาเพราะมีศรัทธาทำอาหารทำอาหารไปก็แอบกินของพระไปด้วยเก็บตุนอาหารที่ดีๆเอาไว้กลับไปกินที่บ้านบ้างส่วนผู้มีศรัทธาอยู่แล้วก็ตั้งใจถวายทานด้วยความเลื่อมใส เมื่อละจากอัตภาพนั้นและโอรสสามพี่น้องนายเสมียนและหมู่ญาติผู้ถวายทานด้วยความเคารพได้ไปบังเกิดในสวรรค์เสวยทิพยสมบัติเป็นเวลายาวนานส่วนผู้ที่ไม่เคารพในทานขโมยของที่จะถวายพระได้ไปบังเกิดเป็นสัตว์นรกเสวยความทุกข์ทรมานเป็นเวลายาวนานเช่นกัน ขันมาในภัทรกัปนี้เริ่มตั้งแต่ในสมัยของพระกกุสันทพุทธเจ้า หมู่ญาติของนายเสมียนได้พ้นจากสัตว์นรกมาเกิดเป็นเปรตผู้หิวโหยส่วนเปรตญาติของนายเสมียนอยากพ้นจากอัตภาพนั้นจึงพากันเข้าไปเฝ้าพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าทูลถามว่าเมื่อไรจะพ้นจากอัตภาพเปรตนี้เสียทีพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าท่านยังไม่พ้นในยุคนี้หรอกแต่ในอนาคตเมื่อแผ่นดินนี้หนาขึ้นหนึ่งโยชน์จะมีพระโกนาคมนะพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นให้พวกท่านนะไปถามพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเถิด พวกเปรตได้ฟังแล้วก็ปิติดีใจ รอคอยด้วยความหวัง และทนกับความทุกข์ทรมานตั้งหน้าตั้งตารอคอยไปอีกหนึ่งพุทธันดรเมื่อแผ่นดินหนาขึ้นหนึ่งโยชน์พระโกนาคมนะพุทธเจ้าได้เสด็จอุบัติขึ้นพวกเปรตก็พากันเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ก็ได้รับคำตอบว่าให้รอไปก่อน เมื่อใดแผ่นดินนี้หนาขึ้นหนึ่งโยชน์แล้วจึงค่อยเข้าไปถามพระกัสสปะพุทธเจ้าเปรตก็รอทนรอไปอีกหนึ่งพุทธันดร ขันมาในยุคของพระกัสสปะพุทธเจ้าก็ได้รับพยากรณ์ว่าให้รอไปอีกหนึ่งพุทธันดรญาติของท่านซึ่งเคยทำบุญร่วมกันมาในกัปที่ 92 แต่ภัทรกัปนี้จะจุติจากสวรรค์มาเป็นพระราชาพระนามว่าพิมพิสารเมื่อพระราชาทำบุญแล้วจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่พวกท่าน พวกเปรตได้ยินพุทธพยากรณ์เช่นนั้นก็ดีใจเหมือนว่าตัวเองจะได้พ้นจากความทุกข์ทรมานในวันรุ่งขึ้นขันหนึ่งพุทธันดรผ่านไปพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทรงอุบัติขึ้นในโลกราชบุรุษทั้งสามพร้อมด้วยบุรุษ 1,000 คนได้จุติจากเทวโลกมาเกิดในสกุลพราหมณ์ในแคว้นมคธรัฐ พากันบวชเป็นฤาษีเป็นชฎิลสามพี่น้อง ฝ่ายนายเสมียนได้เป็นพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อพระราชาได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ก็มีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันพร้อมด้วยข้าราชบริพาร11 นหุตทรงมีกุศลศรัทธาแรงกล้าทรงถวายวิหารเวฬุวันแด่พระพุทธเจ้าซึ่งถือว่าเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาส่วนพวกเปรตก็พากันมายืนล้อมด้วยหวังว่าพระราชาจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แต่พระราชาก็ไม่ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พวกเปรตเมื่อไม่ได้รับบุญก็พากันสิ้นหวังในเวลากลางคืนจึงพากันส่งเสียงร้องคร่ำครวญน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่งบริเวณใกล้ๆกับพระราชนิเวศพระราชาทรงตกพระทัยในเสียงที่โหยหวนหน้าขนพองสยองเกล้าเช่นนั้นรุ่งเช้าก็รีบเสด็จไปกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อทรงทราบต้นสายปลายเหตุแล้วก็ได้ถวายทานพร้อมกับอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเปรตผู้เคยเป็นญาติของพระองค์ ทันทีที่กล่าวคำอุทิศส่วนกุศลเสร็จสโบกขรณีอันดารดาษด้วยดอกบัวได้บังเกิดขึ้นกับพวกเปรตเปรตพากันอาบและดื่มในสโบกขรณีนั้นได้ระงับความหิวกระหายเป็นผู้กายงดงามดั่งทองคำของขบเคี้ยวของบริโภคและเสื้อผ้าอาภรณ์ที่พระองค์ทรงอุทิศให้ก็กลายเป็นทิพยสมบัติบังเกิดขึ้นมากมาย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบันดาลให้พระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นเปรตด้วยตาเนื้อ พระราชาได้ทรงเห็นทิพยวิมานและทิพยสมบัติมากมายของหมู่ญาติทำให้พระเจ้าพิมพิสารทรงปลื้มปรีติมากพระบรมศาสดาได้ตรัสสอนว่า ในเปรตวิสัยไม่มีกสิกรรมไม่มีการทำมาค้าขายการซื้อการขายด้วยเงินตาก็ไม่มี หมู่สัตว์ผู้ทำการละโลกไปบังเกิดในเปรตวิสัยแล้วย่อมยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยทานที่ทายกให้แล้วอุทิศให้จากมนุษยโลกเหมือนน้ำฝนตกลงไปในที่ดอนย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มฉันใด ทานที่หมู่ญาติมิตรให้แล้วจากมนุษยโลกนี้ย่อมสำเร็จผลแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราหวนระลึกถึงอุปการะคุณของผู้มีพระคุณหรือบรรพบุรุษของเราที่เคยทำความดีกับเราก็ควรทำทักษิณาทานอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านเหล่านั้นเพราะบุญเท่านั้นที่เป็นสิ่งที่หมู่ญาติของผู้ล่วงลับไปแล้วปรารถนาและเป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้าส่วนการร้องไห้เศร้าโศก พิไรลำพันอาลัยอาวรณ์ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแก่ผู้ล่วงลับเลยญาติเหล่านั้นจะรับรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เท่านั้น ด้วยการทำทานก็ดี รักษาศีลหรือเจริญภาวนาก็ดีและแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่านเหล่านั้นจึงจะเป็นเสบียงสำคัญในการเดินทางในวัฏสงสารได้ด้วยสะดวกสบายขึ้น เมื่อรู้จักหลักวิชาอย่างนี้แล้วเมื่อทำบุญแล้วก็ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย สุดท้ายนี้อุ้มบุญแชนแนลขอขอบพระคุณเนื้อหาสาระดีๆที่นำมาเป็น ธรรมทานและขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีความปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ทุกท่านทุกคนทุกประการ สวัสดีครับ